ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้าเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าช่วงเวลาที่สับไพ่นานเกินไปเลื่อนผ่านเข้าไปสู่ช่วงทำนายได้เลยนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้าเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีสิงห์นะคะ ได้ไพ่สี่เหรียญ นะคะ ได้ไพ่ หกถ้วย ได้ไพ่ The Emperor มหาราชานะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าคุณ มีโปรเจกต์มีโครงการมีงานอะไรก็ตามมีธุรกิจอยากลงทุนอยาก ลองทำนู่นนี่นั่นดูเผื่อรายได้มันจะเข้ามามากขึ้นไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรือธุรกิจก็ตาม นะคะคุณอยาก ทำอะไรก็ตามที่คุณมีความคิดมีไอเดียอยู่นะคะ คุณมีความคิดคุณมีไอเดียอยู่คุณบางครั้งคุณรู้สึกกล้าๆกลัวๆเสียดายบางครั้งเสียดายเงินที่จะนำไปลงทุนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดังนั้นคุณต้องแบ่งสัดส่วนเงินลงทุนก่อนนะคะคุณจะแบ่งไปเท่าไหร่ คุณจะแบ่งไปเท่าไหร่ไม่ให้มันเดือดร้อนไม่ให้มันขาดสภาพคล่องในชีวิตประจำวันของคุณนะคะชาวราศีสิงห์ อยากได้อยากได้แต่ไม่กล้าลงทุนนะตอนนี้รู้สึกใจยังกล้าๆกลัวๆอยู่ใช่ใช่อาจจะรู้สึกอย่างนั้นนะคะบางท่านชาวราศีสิงห์ คือแล้วก็อีกทางหนึ่งที่คุณจะ ทำได้สามารถทำได้นะคะไม่ว่าโปรเจกต์โครงการหรืองานหรือธุรกิจอยากลงทุนทำอะไรนะคะคุณควรหาหุ้นส่วนร่วม นะคะ หาคนมาร่วมหุ้นส่วนกับคุณ ถ้าคุณยังไม่อยากใช้เงินตัวเองก้อนเดียวนะคะ ไม่อยากใช้เงินตัวเองคนเดียวทั้งหมด คุณลองหาหุ้นส่วนหาพันธมิตรทางธุรกิจดู นะคะเพราะว่า ไพ่ใบนี้คุณอยากได้อะแต่คุณยังกลัวกล้าๆกลัวๆไม่รู้หรือแม้แต่เรื่องงานเหมือนกัน บางครั้งคุณอยากเปลี่ยนงาน คุณอยากเปลี่ยนงานคุณมองว่างานนั้นโอกาสมันดีกว่า โอกาสที่จะมันจะรายได้มันดีกว่าโอกาสที่มันจะมั่นคงมากกว่าโอกาสที่มันจะเติบโตไปข้างหน้ามันมีมากกว่า แต่บางครั้งคุณก็หวงแหนงานเก่า เพราะว่าอะไร ความเคยชิน <laughs> ความเคยชิน ความเคยชินบางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้ตรงเนี้ยมันก็โอเคแล้วอะเออมันก็โอเคระดับหนึ่งแล้วอะคุณก็กล้าๆกลัวๆเปลี่ยนไม่เปลี่ยนดีหรือจะโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนสายงานเปลี่ยนสาขาดีไหมอะไรเงี้ยบางครั้งคุณรู้สึก กล้าๆกลัวๆยังห่วงพะวงจะไปข้างหน้าก็พะวงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับ ความรู้สึกคืองานธุรกิจที่คุณทำอยู่นะตอนเนี้ย คุณรู้สึกว่ามันมั่นคงระดับหนึ่งแล้ว แต่คุณก็อยากได้อีกอยากให้รายได้มันเข้ามาเพิ่มมากอีกแต่คุณก็ไม่กล้าลงทุน ทางออกที่ดีที่สุดคือหาหุ้นส่วนร่วม <laughs> หาคนมาร่วมหุ้นส่วนนะคะจะทำโปรเจกต์ทำโครงการทำงานอะไรก็ตามนะคะแม้แต่ คุณคิดจะเปลี่ยนงานใหม่ คุณคิดจะเปลี่ยนงานใหม่ ถ้าคุณคิดอยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนถ้าคุณยังคิดอยากจะเปลี่ยนสายงานถ้าอยู่ในองค์กรเดิมคุณก็ อาจจะขอทางผู้บริหารทางผู้จัดการผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าขอไปทดลองก่อนว่าตัวเองจะทำได้ไหมประมาณเนี้ย คุณก็บอกเขาว่าขอทดลองก่อนก็ได้ค่ะยังไม่ต้องรีบคุณบอกว่าขอไปทดลองสักเดือนสองเดือนก่อนถ้ามันโอเคคุณคิดว่าคุณทำได้คุณจะไปต่อแต่ถ้าคุณไม่ไหวคุณก็กลับมาที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเป็นการทดสอบวัดใจคุณด้วยว่าคุณจะจะอยู่ที่เดิมหรือจะไปที่ใหม่นะคะชาวราศีสิงห์ถ้าเรื่องงานนะ หรือถ้าใครจะเปลี่ยนองค์กรเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องหาเวลาไป ศึกษาข้อมูลองค์กรนั้นให้เยอะๆถ้าอยากให้ดีอ่ะคุณอาจจะแจ้งลางานองค์กรเก่าไปสักเดือนสองเดือนก็ได้ด้วยเหตุผลงานอะไรก็ได้นะคะคุณต้องบอกเหตุผลจำเป็นว่าขอหยุดลาพักแบบไม่รับเงินสักเดือนสองเดือนคุณไม่ต้องบอกก็ได้ว่าคุณจะไปทดลองงานที่ใหม่ คุณก็แค่บอกนะคะ แล้วคุณไปลองดูว่าคุณจะไปคุณจะทำได้ไหมถ้าคนที่อยากทำงานเปลี่ยนองค์กรนะ คุณต้องหาเหตุผลคือถึงองค์กรถึงเราไม่อยู่เขาก็เดินได้เขาก็ทำได้เขาก็หาคนอื่นมาแทนได้นะคะ คุณก็ต้องบอกเหตุผลอะไรก็ได้ที่สามารถให้คุณลาหยุดได้สักเดือนสองเดือนเพื่อไปทดลองงานที่ใหม่ดู ไปศึกษาสภาพแวดล้อมในงานใหม่ดูนะคะว่าคุณโอเคหรือจะไปได้ไหมนะคะ อืมประมาณนี้บางครั้งคุณต้องเสี่ยงบางครั้งคุณต้องแบบ คุณต้องเสี่ยงอะ เสี่ยงแบบนี้คุณต้องเสี่ยงบ้างคุณต้องแลกบ้างคุณก็ต้องกล้าได้กล้าเสียบ้างนะคะคุณถึงจะได้มาบางครั้งคุณต้องกล้าได้กล้าเสียนะคะแต่ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณต้องหาวิธีอะไรก็ตามที่มันรอบคอบที่สุดไม่ให้งานหรือธุรกิจเดิมมันกระทบแม้แต่การคุณทำธุรกิจอยู่ณตรงนี้ก็ตามธุรกิจนี้มันเริ่มมันก็โอเคอยู่ระดับนึงอะแต่คุณอยากทำเนี่ยแต่มันต้องลงทุนมากใช้มากอยากได้มากคุณก็พยายามไปหาหุ้นส่วนมาร่วมมาร่วมลงทุนนะคะ อืมมาร่วมลงทุนนะคะไม่ต้องใช้เงินหรือถ้าคุณใช้เงินตัวเองเลยคุณก็เริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนอย่าเพิ่งทุ่มเยอะรู้อยู่ว่าคุณอยากได้เยอะแต่คุณอย่าเพิ่งทุ่มเยอะใจเย็นๆนะคะ หรือใครก็ตามที่จะไปหยิบงานเก่าหยิบของเก่าขึ้นมา ปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลง นะคะไม่ว่างานเก่าหรือธุรกิจเก่าก็ตามนะคะถ้าคุณอยากมองคุณเหมือนกับว่าคุณเห็นช่องทางที่มันโอกาสมันจะดีรายได้มันจะดีมากกว่าเดิมคุณอยากคุณนึกได้ถึงงานเก่าๆถึงธุรกิจเก่าๆถึงการค้าขายเก่าๆลองไปทำดูค่ะไม่ต้องกลัวลองไปทำดูแบ่งเวลาหาเวลาไปทำดูยิ่งถ้าเกี่ยวกับพวกขายของทำธุรกิจเนี่ยค่ะ ของตัวเองเนี่ยยิ่งดีเล็กๆก็ยิ่งดีนะคะ จะหลังเลิกงานนะคะคุณก็ไปทำช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือตอนเย็นช่วงแรกๆเหนื่อยหน่อยอดทนหน่อยแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ ของเก่ามันจะบางคนนะคะ ธุรกิจเก่างานเก่าอะไรเก่าๆที่คุณเคยทำคุณกลับคุณอยากกลับไปทำคุณทำได้มันจะ นำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตคุณด้วยนะคะในหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะลองพิจารณาดูทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเลือกและตัดสินใจด้วยตัวคุณเองชาวราศีสิงห์นะคะคุณต้องพิจารณาเงินทุนที่อยู่ในมือพิจารณากำลังความรู้ความสามารถที่คุณจะแบ่งจัดสรรเวลาไปดูแลไปจัดการได้ขนาดไหนนะคะจะเริ่มต้นจากเล็กกลางใหญ่ขนาดไหนต้องดูเงินทุนดูกำลังตัวเองด้วยว่าสามารถควบคุมคอนโทรลได้ขนาดไหนนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนนะคะยังไม่ต้องรีบอืม แต่บางคนนะคะ บางคนก็มีโอกาสกล้าได้กล้าเสียเขาจะได้เขาจะได้มา ถ้าบางคนอะบางคนนะ ถ้ามีนิสัยกล้าได้กล้าเสียก็มีโอกาสได้ได้ก้อนโตตุ้มกลับมาเสียเยอะ ก็มีโอกาสได้กลับมาเยอะ แต่วิธีเนี้ยไม่อยากแนะนำให้ทำเท่าไหร่ ถ้าเกิดมันเสียล่ะ <laughs> ถ้าเกิดมันเสียมันก็หนักนะ เจ็บหนักนะนะคะ ลองหาวิธีที่มันเจ็บเบาที่สุดเผาที่สุดนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เมื่อคุณผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆ เรื่องหน้าที่การงาน เรื่องธุรกิจ เมื่อทุกอย่างมันเริ่มไปได้ด้วยดีแล้ว ชีวิตคุณจะก้าวเข้าสู่ความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ คุณมีโอกาสร่ำรวย โอกาสร่ำรวยขั้นเศรษฐีนะ รวยเลยนะ รวยมากเลยนะ ชาวราศีสิงห์ ตอบไม่ได้ค่ะ ตอบไม่ได้ ใครจะรวยมากรวยน้อยขนาดไหน ตอบไม่ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณทำในอดีตด้วยนะคะ แต่ใครที่ทำธุรกิจขนาดกลางและขนาดใหญ่นะ มีโอกาสรวยขั้นเศรษฐี ขนาดกลางขนาดใหญ่คุณมีโอกาสก้าวรวยถึงขั้นเศรษฐี แต่ถ้าใครทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆคุณก็ชีวิตความเป็นอยู่คุณจะสุขสบายขึ้น คุณจะมีรายได้รายรับเข้ามามากกว่าเดิม ชีวิตคุณจะไม่ติดขัดจะไม่ชักหน้าไม่ถึงหลังชีวิตคุณจะซื้อจ่ายคล่อง <laughs> คล่องมือลื่นปื๊ดในการจับจ่ายใช้สอยเรื่องทางการเงินนะคะ ชาวราศีสิงห์อดทนก่อนช่วงแรกอดทนนะคะ บริหารจัดการความเสี่ยงให้มันน้อยที่สุด ไม่ว่าหน้าที่การงานหรือธุรกิจคุณต้องคิดหาวิธีว่า จะทำยังไงให้มันมีความเสี่ยงน้อยที่สุดนะคะ คุณต้องคิดให้ได้ ต้องหาวิธีให้ได้ ตอบไม่ได้ มันอยู่ที่หน้าที่การงานและก็ธุรกิจของคุณนะคะ ถ้าใครอยากกลับไปทำของเก่าก็มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองมากนะคะ นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักชาวราศีสิงห์ บางคนก็ยังคิดถึงคนเก่า หวงแหนคนเก่า ยังเพ้อพะเพ้อลำพันถึงคนเก่า <laughs> คนรักเก่าอยู่ก็มี แล้วก็มีโอกาสที่คนเก่าจะกลับมา จะกลับมาด้วยนะคะ ความรักมีโอกาสที่คนเก่าจะกลับมา คนโสดมีโอกาสได้เจอชาวต่างชาติ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอชาวต่างชาตินะคะ อายุมากกว่าคุณเยอะนะคะ แต่เขาที่เขาถึงเขามากกว่า แต่ความมั่นคงทางการเงิน การงานเขาเขาโอเคแล้วนะคะ แต่ต้องดูดีๆ <laughs> ดูดีๆด้วย บางคนก็มีดวงที่จะถูกหลอก แต่บางคนก็มีดวงที่จะสมหวังเหมือนกันนะคะ ชาวราศีสิงห์การันตีไม่ได้นะคะ คุณต้องคิดพิจารณาเลือกด้วยตัวคุณเอง ใช้สัญชาตญาณ ใช้สมองในการเลือกคู่ครอง เลือกคนที่จะเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับคุณ อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้หัวใจ ในการเลือกนะคะ ถ้าคุณใช้อารมณ์ใช้หัวใจในการเลือก คุณเจ็บมา คุณจะลุกขึ้นช้ามากนะคะ คุณเจ็บมาปุ๊บคุณจะดิ่งเลย ดิ่งสุดๆเลยชีวิตคุณไม่อยากทำอะไรเลย ดังนั้นใช้สมอง นะคะใช้สมอง ใช้การกระทำเขาในการเลือกคู่ในการตัดสินใจว่าคุณจะเลือกใครนะคะ ส่วนมากส่วนมากจะมีโอกาสได้เจอคนดีนะคะคนไม่ดีก็มีโอกาสเข้ามาเหมือนกันนะคะดังนั้นคุณต้องเลือกให้ดีๆชาวราศีสิงห์คุณคุยกับเขาคุณคบกับเขาคุณรู้ว่าคนนี้มาด้วยเจตนาอะไร นะคะแล้วก็ต้องใช้เวลาด้วยอย่าเชื่อเขาเพียงเพราะมากันไม่เจอกันไม่ทันเท่าไหร่ เขาบอกจะมาแต่งงานจะมาอยู่คุณใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคุณโอ้โหแต่เขาด้านบอกว่าเออเขาติดปัญหานู่นนี่นั่นต้องใช้เงินนู่นนี่นั่นอันนี้ระวังเลยมิจฉาชีพหรือเปล่านะคะระวังมิจฉาชีพหรือเปล่า นะคะถ้าเขามีความมั่นคงมั่งคั่งทางการเงินจริงอ่ะเขาจะไม่ไม่พูดถึงเขาจะไม่ขอเงินคุณสักบาทเลย เขาจะไม่ขอเลยค่ะคือเขาถึงเขามีปัญหาอุปสรรคอะไรเขาจะใช้เงินของเขาจัดการหมดเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงินของคุณเขาจะไม่ขอเงินของคุณเลยถ้าเจอคนที่ใช่นะคะเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวเงินคุณอันนี้ถ้าเป็นลักษณะชาวต่างชาติ ที่เขาจริงจังนะคะจริงจังและจริงใจกับคุณนะคะ เขารู้ว่า เขาจะไม่ขอเงินใครง่ายๆเด็ดขาดถ้าค่ะเขาขอเงินมาน่ะคุณต้องตะหงิดตะขวางแล้วว่าเอ้ยใช่หรือไม่ เฮ้ยคนนี้แปลกๆเนี่ยไหนบอกว่าหน้าที่การงานธุรกิจอะไรโอเคแล้วทำไม หรือเป็นคนที่เกษียณมีเงินเกษียณบำเหน็จบำนาญกินอยู่ทำไมอยู่ดีมาขอเงินเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุณต้องทำแม่งไว้แล้วนะ <laughs> คุณต้องคิดพิจารณาไว้แล้วนะคะชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นะคะดูดีๆเลือกดีๆส่วนมากชาวชาวต่างชาติน่ะเขาจะไม่ค่อยขอเงิน ถ้าขอเงินนั่นคือให้คุณ เตรียมเลยเตรียมตัวเลยเข้ามาเพื่อหวังอะไรหรือเปล่านะคะ อ่ะโดยรวมแล้ว แล้วก็ถ้า มีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมาด้วยนะคะคุณจะให้โอกาสถ่านไฟเก่าหรือคุณจะให้โอกาสใหม่ก็แล้วแต่คุณนะคะชาวราศีสิงห์ความรักมีมาทั้งคนใหม่และก็คนเก่านะคะ ชีวิตคู่นะคะ ถ้าใครที่เป็นคู่ คนที่แต่งคนที่คบกันอยู่หรือแต่งงานแล้วถ้าคู่ของเรานะคะเราหรือเขาไม่รู้แน่ใจไม่แน่ใจว่าคนไหนอายุมากกว่านะคะถ้าคู่ไหนที่อายุมากกว่าแล้วความสัมพันธ์มันไปได้ด้วยดีจงรักษาไว้ให้ดีนะคะจงรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ให้ดีพัฒนาความสัมพันธ์นั้นต่อไปในทิศทางที่ดีเขาจะเป็นคู่ที่ดี ที่จะอยู่กับคุณไป จนสุดท้ายของชีวิต <laughs> จนสุดท้ายของชีวิตเขาจะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนะคะถ้าเป็นคู่ที่ดีนะถ้าคู่ไหนที่มันไม่ใช่มันก็จะจบไปเองแค่นั้นแหละค่ะอย่าไปคิดมากนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ